โอ้โห เฉียวขดคิ้วกูไปนิดเดียวเอง
ไม่เสพทำอุปกรณ์อยู่
เฮ้ยมากูก็มาฟรีแล้วนะไปเรียกลูกพี่มาเคลียร์ดิไปเรียกมันมา
ผมทำอุปกรณ์ไปดาวอังคาร
พอแล้วกูบอกให้มึงพอ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
สวัสดีครับผมเล็กเป๊กเดียววันนี้เราอยู่กันที่อย่าหาทำสตูดิโอนะฮะวันนี้เราจะพาไปดูวัยรุ่นทำอุปกรณ์เขาทำกันแบบไหนทำกันยังไงทำแล้วเร้าใจแค่ไหน เชิญชมครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับวัยรุ่นนะทำอุปกรณ์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำอุปกรณ์ไปดาวอังคารนะครับ นะฮะแต่ทำอุปกรณ์ไปดาวอังคารธรรมดาธรรมดาไม่ได้วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมกับดีเจเล็กเป๊กเดียวนะครับวันนี้มันอยากจะมาเป๊กกับเราเดี๋ยวเราจับให้นะครับผมเดี๋ยวรอให้มันเล่นก่อนให้มันเล่นใหญ่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> มันจะโดนอะไรไป
ไม่ดังไหมเทสยัง เหรอ
1 2 3 action
สวัสดีครับผมเล็กเป็กเดียวนะฮะวันนี้เราจะพาไปเสียวกับวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับวันนี้นะครับผมทางอย่าหาทำสตูดิโอได้เตรียมรถ VIP ไว้ผมด้วยเขาบอกว่ามาสตูดิโอนี้ยังไงต้องเด็ดต้องดีต้องดังจัดให้ฮะ แบบนี้เลยเหรอ VIP จริงๆ ไม่ชงไม่ใช้แม่งละ แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูวัยรุ่น ทำอุปกรณ์ทำกันแบบไหนทำยังไงทำแล้วเร้าใจหรือเปล่า ตามเล็กเป๊กเดียวมาครับ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
นี่มันบ้านผม บ้านเพื่อนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไป
เฮ้ยนั่นอะไรที่ถืออยู่
ผมทำอุปกรณ์อยู่
เสพยาไหมน่ะ
ไม่เสพทำอุปกรณ์อยู่
อุปกรณ์อะไรวะไหนมาดูดิ
ผมทำอุปกรณ์ไปดาวอังคาร
นั่นไงชัดเลยมึงเสพแน่นอน
ไม่เสพผมทำอุปกรณ์ไปดาวอังคารจริงๆไม่เชื่อพี่มาดูไหม ไม่เชื่อพี่เข้ามาดูนั่งดูตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมทำอุปกรณ์ไปดาวอังคารพี่กลับไปกับผมไหม
1 hour later.
สวัสดีครับผมเล็กเป๊กเดียวฮะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่รายการวัยรุ่นทำอุปกรณ์กับจ๋าทำสตูดิโอครับ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์อยู่
เฮ้ยเลิกยัง
เลิกแล้วช่วงนี้ผมทำอุปกรณ์อยู่
วันนี้นะฮะเราอยู่กับ ทีมงานเขาเรียกว่า วัยรุ่นทำอุปกรณ์นะวันนี้เรา เสพอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เสพแล้วพวกนี้ทำอุปกรณ์อยู่
<laughs>
ตรงนี้ทำอุปกรณ์ขายส่งให้นาซา
ขายส่งให้นาซา
ใช่เพราะว่าผมประดิษฐ์อุปกรณ์เก่งมาก
สุดจริงฮะไปถึงนาซาเราจะไปไหนกันครับ
วันนี้จะมาทำอุปกรณ์ยิงจรวดไปดาวอังคาร
จรวดก็มาอ่ะลองดูวันนี้กูว่าเสพแน่นอนเผื่อด้วย
แม่เอาไม้มาตีไอ้นี่หน่อย
<laughs> นี่ฮะบอกได้คำเดียว เราจะไปดาวอังคารกันแล้วครับวันนี้กับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ อันนี้มีแก๊ส บิวเทน มีน้ำอัดลมมีน้ำเปล่าน้ำดื่มไผ่สีทอง
กินได้ไหมน้ำยี่ห้อนี้เขาบอกกินแล้ว
กินแล้วดีมากกินแล้วดีดมาก
<laughs> นะครับช่วงนี้นะฮะเราจะมาดูการทดลองของวัยรุ่นทำอุปกรณ์กันว่าจะไปถึงดาวอังคารไหมจะได้ดึงดาวไหม จัดเลยครับผม
พี่อยากดูแล้วใช่ไหม
อยากดูแล้วอยากเห็นแล้ว
ขอ100
เฮ้ย ไว้300เลย ถ้าไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นผมให้พี่ 1,000
<laughs>
โอเคไหม
สภาพนี้กูว่าเซฟ คุ้มค่ากับการเสี่ยงครับกูว่ายังไงก็ไม่ขึ้นสภาพนี้
จับมือ
มือสากมากเลยนะพ่อคุณ
1 hour later.
เดี๋ยวส่งดีเจเล็กแม่งไปดาวอังคารเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะโดนอะไรวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าอุปกรณ์ไปดาวอังคารไปกันได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าวัยรุ่น นะครับคีโมคีฮก คีจุ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอุปกรณ์วันนี้นะครับมีอะไรบ้าง อ้าวอย่างแรกนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นแก๊สบิวเทนนะครับผมเป็นแก๊สนะครับแก๊สไอหุงต้มนะใช้กับเตาแก๊สปิกนิกนะครับผมเป็นแก๊สไวไฟนะครับอันนี้น้ำเปล่านะครับผมไผ่สีทองนะครับผมน้ำอารมณ์นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาติดตามกันดีกว่าดีเจเล็กมันจะโดนอะไรบ้างวันนี้โดนแน่
เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไปดาวอังคาร เขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างและมีวิธีทำแบบไหน ไปดูกันครับ
ครับน้าใส่หมวกด้วยครับ
คุณต้องใส่ด้วยเหรอโอ้โห
ครับชุดด้วยครับ
ฮะ ชุดด้วยเหรอ
ครับ
นี่กูจะไปดาวอังคารจริงๆใช่ไหมเนี่ย งานนี้เล่นกูแล้ว
1 hour later.
ตอนนี้นะครับผมก็ให้ดีเจเล็กนะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะส่งตัวมันไปดาวอังคารกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
พร้อมยัง
พี่พร้อมยัง
ชุดกูขนาดนี้ไม่พร้อมได้ยังไง
อ้าวกินก่อนครับ
โอ้ยเฮ้ยกำลังคอแห้ง
พร้อมยัง พร้อมยังครับ
พร้อม
ใส่แว่นใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
ต้องใส่แว่นด้วยเหรอ
ใส่แว่นด้วย
ชัดเลย <laughs> วันนี้กูจะได้เงิน1,000กลับบ้านคอยดูนะ โอ้อะไรล่ะโห
โอ้
เฉียวคิ้วกูไปนิดเดียวเอง
เอามา 300กู
เดี๋ยวเราหลังจบรายการ ตั้งอยู่ข้างในเลยมึงใส่ชุดนั้นมิดชิดขนาดนี้จะรู้ยังไง
ฮะ เดี๋ยวพี่จะไม่จ่ายผมเหรอ
จ่ายขออีกรอบขอดูน้ำเปล่าหน่อย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าขอดูน้ำเปล่าด้วยมันจะขึ้นไหมแล้วน้ำเปล่านี่ขึ้นไหม
อ้าว
คือถ้าเป็นน้ำเปล่าจะขึ้นอย่างนี้เลยปื๊ด
ถ้าขึ้นนะ300
รวมเป็น600วันนี้กู
เป็น 600
จะเสียเงิน600โดยใช้เหตุใช่ไหมเนี่ย นี่ฮะอันนี้เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมดูในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ มา ถ่ายแล้ว โอ้สั่นสภาพนี้ดูดมาไม่ดูดก็คือลืมดูดนะฮะ สนุก กูว่าแล้วทำไมกูใส่หมวก
600กู นะไหนนะจะให้ผม600
600เลยเหรอ ติดไว้ก่อนได้ไหม
600ติดไว้ก่อนไม่ได้ต้องจ่าย600
นี่นะครับวันนี้นะฮะเราได้เห็นแล้วก็มันเหมือนกับว่า
เป็นยังไงอุปกรณ์ของผมสุดยอดไหม
ปล่อยเดี๋ยวดิให้กูพูดก่อน นะวันนี้เรามองกล้องสิ วันนี้นะฮะเราได้เห็นแล้วว่านะมันเหมือนกับการทำวิทยาศาสตร์ของวัยรุ่นทำอุปกรณ์ครับ นี่มีปัดผมเล็กน้อย
ให้กูพูดยัง
เอาพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เป็นยังไงบ้างวัยรุ่นเด็กๆหนูๆสุดยอดไหมการทำอุปกรณ์ไม่ต้องทำยาเสพติดเสมอไปทำอุปกรณ์เครื่องยิงจรวดส่งดาวอังคาร ให้นาซาอยู่ตอนนี้แต่ตอนนี้กูเคลียร์600 บาทกูก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง มึงเติมบ้างไหมเนี่ยสภาพเหมือนจะไม่เติมเลย
ได้600 บาท เดี๋ยวผมจะเอาไปเติม
เติมอะไร
น้ำมันกลับบ้าน
อ๋อ 600ใช่ไหมเดี๋ยวจ่ายหลังปิดเทครายการนะฮะ
ชักช้าอารมณ์เสีย บริการ เฮ้ย ล็อกตัวมัน
<laughs> ทำอะไรนี่
ล็อกตัวมัน ร้อยผมไม่เอาก็ได้ผมอยากได้ความสะใจ
<laughs>
เดี๋ยวจับมันไปกลางสนาม เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ที่ผมประดิษฐ์มายิงใส่มัน
หายแล้ว งานมากูอีกแล้ว
ไปจับมันไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงเหรอ
อ๋อจริงครับ
เฮ้ยมากูก็มาฟรีแล้วนะ กูยังจะโดนอีกเหรอมึงไปเรียกลูกพี่มาเคลียร์ดิไปเรียกมันมาไอ้หนุ่มผมยาวไอ้หนุ่มทำอุปกรณ์ไปเรียกมันมา
ตอนนี้นะครับผมเราก็จับดีเจเล็กนะครับผมไปไว้กลางที่สนามหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าปล่อยจรวด ยิงใส่มันเพราะว่าอยากจะแกล้งมันนะครับผม600ไม่เอาหรอกเอาความสะใจดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
1 hour later.
เฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยใจเย็นเย็นโอ้โห มึงไปเรียกลูกพี่มึงมาเคลียร์เดี๋ยวนี้
โดนแน่ๆมึงโดนแน่ๆ มึงโดนแน่ๆ
โอ้ย ไว้ลึกเฉียวหัวกูไปนิดเดียวเอง
มึงโดน
โอ้ย พอแล้วกูบอกให้มึงพอแล้ว
โวยวายโวยวาย
นี่ อะไรวะเนี่ย
เริ่มใหม่ เริ่มสนุกเลยครับผม
พอแล้วกูบอกให้มึงพอแล้ว โอ้ย
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะแล้ว กูล่ะเอากูกลับไปด้วย โอ้กูไปไม่ได้เอากูกลับไปเถอะ แม่งเอ้ยขาดตัวก็ไม่ได้ มาถ่ายก็มาถ่ายฟรี ร้อนก็ร้อนมึงดูดิกูใส่ชุดที่อะไรเนี่ยโอ้ย
เอาเป็นไงกันบ้างครับน้องๆนะครับผมที่จบไปนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นการทดลองนะครับผมการทำอุปกรณ์นะครับยิงจรวดไปดาวอังคารกันนะครับผมนะฮะกับวัยรุ่นนะทำอุปกรณ์กันนะครับผมนะวันนี้ก็ขอบคุณดีเจเล็กด้วยนะครับผมนะที่มาสร้างบรรยากาศสีสันแล้วก็มาให้เราแกล้งมาเรายำวันนี้นะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็ขอบอกน้องๆด้วยก่อนนะครับว่าแก๊สบิวเทนี่นะครับผมนะเป็นแก๊สหุงต้ม ที่ใช้แก๊สปิกนิกนะครับเอาทำไมมันขึ้นไปได้นะครับผมว่าแก๊สบิวเทนมันจะเป็นแก๊สที่ว่าเป็นจุดเยือกแข็งนะเย็นมันเราเจอกับน้ำที่มีอุณหภูมิปกติแล้วที่แตกต่างกันมันทำปฏิกิริยาเป็นจุดเยือกแข็งและทำให้กระป๋องน้ำมีแรงอัดอากาศแล้วก็พุ่งไปน้องๆคนไหนที่อยากจะเล่นหรืออยากทดลองนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะว่าอย่าเล่นคนเดียวหรือว่าจะแอบพ่อแม่เล่นนะครับผมให้ปรึกษาผู้ปกครองหรือไม่ก็รุ่นพี่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่เสพยานะครับพาเล่นกันนะครับผมนะครับผมนะไปเดี๋ยวเรา
ไม่ลมมา
ไปดูดีเจเล็กกันดีกว่าว่ามันเป็นกันยังไงนะ
เราก็อยู่กับนะฮะวัยรุ่นอุปกรณ์ถือว่าภารกิจผ่านไปได้ด้วยดีเฉียวหูไปนิดเดียวพาเสียวอีกต่างหาก
ตังค์600กูแล้วครับ
<laughs> ติดไปก่อนแต่โป้ง <laughs> ยังไงก็เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะน้องๆนะครับผมอย่าเอาไปทำเองโดยที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะครับผมฝากกันไปด้วยยังไงก็วัยรุ่นทำอุปกรณ์พัฒนาอุปกรณ์แปลกๆใหม่ๆมาทดลองกันเรื่อยๆนะฮะ สุดจริงฮะวันนี้
หน้ามาอีกไหมครับ
ถามว่าคลิปหน้ามาไหม
ครับผม
กูจะเสี่ยงไหม
อ่ะ ไม่เถอะ
โอ้มาก็มาเอาโอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเจอกันแน่นอนครับกับนะฮะวัยรุ่นอุปกรณ์ครับกับช่องอย่าหาทำ Channel ครับ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะครับผมเอ้าเดี๋ยวก่อนจบไปเต้นท่าแบบวัยรุ่นทำอุปกรณ์ได้ไหมท่าฮิตประจำช่องเลยนะเดี๋ยวเต้นไปด้วยกันเดี๋ยวจะสอน step ง่ายๆอันนี้แบมือขึ้นมา แบมือขึ้นมาครับผมกำมือกำมือกำมือหมุนหมุนเหมือนบทนะครับครับผมเอานับ1 2 3 4 เอียงขวา 5
2 3 4 เอียงขวา
7 8เต้นได้ไหม
<laughs> โอเคโอเค
โอเค มาก็จบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราฝากท่าเต้นกวนๆของพวกเรากันด้วยนะครับผมนะฮะท่าเต้นอุปกรณ์นะครับผมวัยรุ่นทำอุปกรณ์ทุกคนต้องเต้นได้นะครับผมมา music คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณดีเจเล็กมากเลยนะครับผม
ไม่ต้องขอบคุณกูเลยโถขอยืมเสียงนักคอมทีโถไอ้สัตว์
เอ้ยขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณจริงๆครับผมอันนี้นะครับผมเป็นการล้อกันเล่นนะครับผมนะฮะ ไป
กลับเถอะ
ไปกูกลับแล้วนะ
กลับ
ปิดกล้องปิดกล้องปิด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  ปิดกล้อง
แต่ว่าผมไม่ได้จงใจแต่อุปกรณ์ของผม